มันจะมีเพลงคำตอบของทุกอย่างแล้วก็ไม่แน่ใจที่เป็นผมแต่งนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นพี่กุ๊กแล้วก็พี่แนทช่วยกันแต่งพี่แนทจะเป็นคนพี่แนทนี่เหมือนไม่ได้ทำอะไรนะฮะแต่ ไม่แต่พูดเล่นพูดเล่นจริงๆอ่ะพี่แนทเป็นคนมองภาพรวมทั้งหมดของ ทั้งหมด คือพูดง่ายๆว่าเขาเป็น marketing นั่นเอง นะฮะแล้วก็การที่มองทิศทางของวงเนี่ยก็จะเป็นพี่แนทแล้วก็เขาจะไปหา partner มาได้น้องแทนมาได้คนนู้นไปได้พี่แอมมาพี่แอมก็สนิทกับคนนี้ด้วยอะไรอย่างนี้
เรียกว่าเขาเป็น Project Manager
ใช่ใช่ ส่วนเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ผมขึ้นโครงมากับในน่าจะเป็นห้องอัดของพี่พรโกศิยพงศ์ แล้วพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย อยากให้ concept เพลงนี้จังเลยแล้วก็ให้ช่วงท่อนแรกมาว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่ได้รู้จักเธอแล้วก็มีแบบเป็น meaning ของท่อน verse ทั้งหมดนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเพลงเนี้ยพี่ว่าน่าชื่อเพลงโนบิตะเพราะว่ามันเหมือนคุณทั้ง3คนเองคือเมื่อก่อนผมใส่แว่นด้วยนะฮะ แล้วก็พอแต่งไปแต่งมาเนี่ยตอนนั้นผมก็ เริ่ม รู้จักกับพระเจ้าแล้วรู้สึกว่าพระองค์ทำงานในชีวิตผมเยอะมากเลยแล้วก็เพลงนี้ผมก็เลยแต่ง เพื่อให้พระองค์นั่นเองนะครับแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่เมื่อกี้เหมือนกับว่าทุกๆคนได้ร้อง ให้เสียงนี้มันขึ้นไปข้างบน ขอบคุณมากเลยครับ ผมก็ดีใจมากเลยที่
ผมไม่ได้เล่นเพลงเมื่อกี้
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
กำลังจะซึ้งผมดีใจมากเลยที่ผมได้ทำงานร่วมกับพี่ชายที่น่ารักมากๆทั้งสองคน
จริงๆใหม่ก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วครับอย่างเพลงเมื่อสักครู่ก็แต่งมาเกือบทั้งหมดแล้วครับเราแค่แบบเหมือนจัดระเบียบให้มันนิดหน่อยแค่นั้นเอง
หลังเวทีไม่พูดอย่างเงี้ย
เอาจริงๆปะล่ะ หยอกเล่นนะครับผมก็จริงๆจากตอนนั้นนะครับจากในห้องนอนวันนั้นนะครับมันมีแค่แนทกับกุ๊กนะครับทำงานกันมาเรื่อยๆนะครับจนวันนี้มันไม่ใช่แค่เราสองคนแล้ว มันตั้งแต่พอพี่ใหม่เข้ามาปุ๊บ
กุ๊กนัตตี้ดีม
น้ำมันก้อยนะที่ดี
ก็ไวนะเนี่ย
เอามาเล่นได้ไหม
ครับก็กลายเป็นเราสามคนแล้ว
สี่รอบแล้ว
ครับผม
ทีนี้พอผมไม่ค่อยได้เล่นเปียโนนะครับความขี้เกียจมันก็เข้ามาแทรกแทนที่ความขยันนะก็เลยจะ
คุณมีความขยันตอนไหนด้วยเหรอ
ดีครับเอาไปเลยครับเดี๋ยวมันจะคล้องแขนผมอีกครับ
<laughs> เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งครับที่ผมแต่งให้พระเจ้าอีกเหมือนกันนะครับ โจทย์เพลงเนี่ยผมได้มาจากน้องแก้ว BNK คือต้องไปแต่งเพลงให้เขาในอัลบั้ม EP ของเขาแต่พอแต่งแล้วก็ ดันชอบเอง ก็เลยแก้วกูขอยึดเอามาใช้เองนะ น่าเกลียดมาก <laughs> เดี๋ยวกูแต่งส่งให้ใหม่ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวอยากให้ทุกคนลองฟังดูนะครับ แล้วก็เพลงนี้มันไม่น่าจะเหมาะกับผู้หญิง
ผมว่าได้หมดผมว่าได้หมดแค่
จริงเหรอ
สิ่งที่ใหม่สื่ออาจจะแบบรู้สึกมากกว่าใหม่ชอบมากกว่าอะไรเงี้ยใหม่ก็เลยขอยึดเองมากกว่าไม่เกี่ยวกับผู้ชายอะไรครับ
เป็นนิสัย
ใช่ใช่ใช่ นะครับเพลงนี้ก็อยู่ในอัลบั้มใหม่ด้วย
เพลงนี้ ใช่แล้วก็เป็นเพลงที่โอ้ลืมเล่าไปว่าตอนแต่งเพลงนี้เนี่ยผมลง Story IG แล้วก็ขอไอเดียจากเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าใครในห้องนี้จำ moment นั้นได้ไหมที่ผมขอไอเดียว่าขอแต่งขออะไรอะนิยามคำว่าความรักของทุกคนนะครับไม่รู้ว่าใครมีส่วนช่วยนู้นเหรอจริงเหรอ นี่ป่ะนี่ป่ะ ไม่ใช่ยกมือบอกว่า
ไม่ต้องบอกก็ได้ครับขอบคุณมาก
ไม่ผมจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนที่ให้ไอเดียในวันนั้นนะเพราะว่า ผมไม่ได้เอามาใช้เลย
แต่ว่าทุกอย่างมันเป็นประกาย
มันไม่ควรจะใช้เพราะว่านะมันไม่ใช่ไม่ควรจะใช้เพราะ
ไม่คุณ
ต้องใช้เพราะแต่ว่า
ผมติดคุณว่า
ในงานครีเอทีฟครับในงานคิดสร้างสรรค์นะครับคือบางอย่างอาจจะไม่ได้ถูกนำมาใช้โดยตรงแต่ว่ามันจุดประกาย ทำให้คุณเกิดเพลงนี้ขึ้นมา
ถูกต้องครับผมก็เลยเข้าไปในห้องชั้นในของผมครับแล้วผมก็แต่งเพลงนี้มาเพื่อ ทุกคนครับ เหตุผล
ของการมีชีวิตอยู่
คือ
การได้พบกับเธอ
ขอบคุณทุกคนในห้องนี้นะครับที่เป็นเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ของพวกเราครับ ก็เจอแต่ความผิดหวัง มาจนรู้ดี ว่าชีวิตนั้นยากเย็น ไม่เป็นไปตามที่คิดสักอย่าง อยากให้มันดีมากแต่จบแบบเลวร้าย กลายเป็นกลัวในความรัก แค่จะเริ่มต้นอีกครั้งก็ทำไม่ได้ แล้วเธอก็เข้ามา คนเดียวที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าการได้มีชีวิตอยู่เพื่อมาพบกับเธอ และได้รักเธอมันดีมากแค่ไหน ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่ มีไว้เพื่อเธอ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เธอพิเศษ กว่าใครคนไหนทั่วๆไป แต่ที่รู้คือรักเธอเต็มหัวใจ ที่เธอได้เข้ามา คนเดียวที่ทำให้ฉันได้รู้ ว่า
การได้มีชีวิตอยู่เพื่อมาพบเธอ และได้รักเธอมันดีมากแค่ไหน ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ
ในวันที่ไม่เหลือความหวังอะไรภายใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ จนเกินไป คือเธอที่เดินเข้ามา คือรอยยิ้มที่ซ่อนใส่ หัวใจ เธอจะรู้บ้างไหมว่าเธอมีค่าแค่ไหนกับชีวิตของฉันที่เหลือต่อจากนี้จะไม่ให้ใครแทนเธอได้ ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น
คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้
คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ
ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น
คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ มีให้แค่เธอ และจะมีให้แค่ เธอ